มาค่ะทุกคนมื้อนี้คุณแม่น้องด้าแวะมารับคุณยายอยู่โรงพยาบาลค่ะบัดนี้ขากลับคุณแม่น้องด้าแวะร้านขนมจีนกู่ทองด้วยค่ะไปชมบรรยากาศข้างในนำกันเลยจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศร้าน น่ามานะคะ ทุกคน
จ้าเชิญนั่งเลยนะคะ
คุณนะค่ะ บรรยากาศเดี๋ยวคุณแม่น้องด้าตื่นเต้นบักคักเลยการให้เบิ่งพี่น้องขา คุณน่ะ ข้างหลังก็เป็น น้ำอะไร
อันนี้เป็นหนองเลิงค่ะ
อ๋อขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะอ่ะแนะนำได้ค่ะ
จ้า ค่ะ ค่ะ
หนองเลิง หนองเลิง หนองเลิงนะคะ ทุกคนป๊าดบรรยากาศครั้งแรกเด้อค่ะ คุณแม่น้องด้าเพิ่งเคยมาครั้งแรก มาหลายเทื่อก็บ่ได้แวะจักเทื่อค่ะพี่น้องมื้อนี้มีโอกาส แวะ มากินขนมจีน กู่ทองนะคะ ว่าสิแวะก็บ่มีโอกาสได้แวะจักเทื่อมีแต่ขี่รถกายรถกายเนาะน้าเล็กเนาะ มื้อนี้ มีโอกาสได้แวะนะคะ ทุกคนเบิ่งแหน่บรรยากาศร้าน นี่เด้อจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ
ขนมจีน
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาต
พนักงานเพิ่นก็ต้อนรับแบบอย่างดีเลยจ้า ขอบคุณนะคะ นี่จ้าพี่น้องที่เราสั่งมา น่าทานมากๆเลย มาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศร้านก็ดีดีตั่ว
กินได้เลยเนาะกินเลยยายกินเลย
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่น้องดาถ่ายบรรยากาศร้านให้พี่น้องเบิ่งก่อน
กินเลยยายกินเลย
บรรยากาศดีดี
เอาละวะนะ นะ
โอ้ในผุ่นก็มีจ้ะ ห้องแอร์ก็มีนะคะ ทุกคน
เอาละวะ
เดี๋ยวโอยังค่ะ มื้อนี้คุณแม่น้องดาสั่งให้ยายเป็นข้าวผัดกุ้ง กุ้งอีหลีเลยเด้อพี่น้องมาเบิ่ง กุ้งจริง ๆ นะคะ ทุกคน นี่กุ้งอีหลี กุ้งจริง ๆ กุ้งเยอะมากด้วย
ขนมจีน
ส่วนเส้นขนมจีนเราจะสั่งเพิ่มอีกนะคะ ทุกคน อันนี้น้ำยาป่า
ค่ะ
จ้ะอันนี้แกงไตปลาเด้อค่ะ
อิหยัง
อันนี้กะทิจ้ะ
อิหยังจับ จับเหมือนเดิม
กะทิ นี่ผักป๊าดน่ารักบ่นี่
ผัดผัก
น่ารัก
ดูผัดผักผัดขนมจีน
เบิ่งในโต๊ะจ้ะ พู้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
ข้าวผัดกุ้ง
ป๊าด อันนี้น้ำยาป่า น้ำ นี่ อันนี้เราก็ ผัก
ไปล่ะไปล่ะ นั่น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 ที่
วันนี้คุณแม่น้องดาแวะมากินขนมจีนค่ะ
ทำยังไง
อร่อย อร่อยนะคะ รสเด็ด ร้าน จ้า ป๊าดร้านบักใหญ่อย่างคักเลย